Hello kids. Good morning. สวัสดีตอนเช้าค่ะเด็กๆ How are you today? เด็กๆเป็นยังไงกันบ้างคะ I am fine. ครูสุสบายดีค่ะ เราเจอกันอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 11 แล้วนะคะ ที่เรามาเจอกัน สัปดาห์นี้ Teacher สุไม่มีใบงานให้เด็กๆค่ะ แต่ Teacher จะมีกิจกรรมมาให้เด็กๆร่วมสนุกกัน ซึ่งจะมีกิจกรรมหลักอยู่ 3 กิจกรรมนะคะเดี๋ยวเรามาดูเลยว่ากิจกรรมแรกนะคะ คือกิจกรรมอะไร กิจกรรมแรกหรือกิจกรรมที่ 1 ก็คือ Teacher จะพาเด็กๆ count number 1 to 10 หรือว่านับ 1 ถึง 10 นั่นเองนะคะ ส่วนกิจกรรมที่ 2 นะคะครูสุจะพาเด็กๆ sing a song alphabet song หรือว่าเพลง ABC นั่นเอง เห็นไหมบางคนยิ้มใช่ไหมคะ พอบางคน Teacher เชื่อว่าร้องได้แล้วใช่ไหมคะ ส่วนกิจกรรมที่ 3 นะคะ Teacher จะพาเด็กๆเคลื่อนไหวและจังหวะประกอบเพลง Head Shoulder Knee and Toe นะคะ โดยครูสุจะมีคลิปแนะนำวิธีการทำกิจกรรมแต่ละคลิปให้เด็กๆดูก่อนนะคะ แล้วเด็กๆก็ฝึกตัวเองให้คล่อง เมื่อคล่องแล้วเด็กๆอย่าลืมอัดหรือทำเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะ ส่งมาให้ Teacher ดูนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปตัวอย่างเลยค่ะ Goodbye ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันกับคลิปตัวอย่างแนะนำวิธีการทำกิจกรรมนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะทำกิจกรรมอะไรนะคะครูสุอยากให้เด็กๆแนะนำตัวเองให้เพื่อนๆรู้จักก่อนเนาะเดี๋ยวคุณครูสุขอยกตัวอย่างชื่อเพื่อนภายในห้องของเรานะคะ ให้เด็กๆฟังนะคะ แล้วเด็กๆก่อนที่จะอัดคลิปอะไรเด็กๆก็จะต้องแนะนำตัวเองก่อนทุกครั้งนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ Good morning. My name is เด็กหญิงวิรัญชนาเนตรมณี My nickname is น้องอัญชัน I am in nursery. วันนี้น้องอัญชันจะมา count number 1 to 10 หรือนับ 1 ถึง 10 ให้เพื่อนๆฟังนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มนับกันเลยค่ะ One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10 เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปค่ะ เจอกันคลิป 2 นะคะ เด็กๆแนะนำตัวเองเหมือนเดิมค่ะ Good morning. My name is เด็กหญิงวิรัญชนาเนตรมณี My nickname is น้องอัญชัน I am in nursery. สวัสดีค่ะ วันนี้น้องอัญชันจะมาร้องเพลง Alphabet Song หรือว่า ABC ให้เพื่อนๆฟังค่ะ เพื่อนๆพร้อมหรือยังคะ ร้องพร้อมกันเลยค่ะ A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now I know my ABC. Next time when you sing with me. แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ คลิปนี้เจอกันคลิปที่ 3 แล้วนะคะซึ่งคลิปนี้ครูสุจะมาพาเด็กๆทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะค่ะเพลงที่ครูสุนำมาวันนี้ก็คือเพลง Head Shoulder Knee and Toe นะคะเด็กๆก็แนะนำตัวเองเหมือนเดิมเลยค่ะ Good morning. My name is เด็กหญิงวิรัญชนาเนตรมณี My nickname is น้องอัญชัน I am in nursery นะคะ teacher ก็จะมีคลิปการเต้นเพลง Head Shoulder Knee and Toe ให้เด็กๆเต้นตามนะคะ เดี๋ยวเด็กๆไปดูในคลิปกิจกรรมเคลื่อนไหวเข้าจังหวะนะคะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับกิจกรรม 3 กิจกรรมที่ครูสุนำมาวันนี้ teacher คิดว่าเด็กๆทำได้แน่นอนใช่ไหมคะแล้วอย่าลืมทำคลิปวิดีโอสั้นๆส่งมาให้ teacher ด้วยนะคะ teacher รอดูผลงานของเด็กๆอยู่นะคะ See you again to next time ค่ะ เจอกันอาทิตย์หน้านะคะ Goodbye ค่ะ
Hi kids, let's shake our body. Come on, dance to the tune. Workout is a boon. We are healthy soon. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. March, march, march. Let us all march. March, march, march. Get your body charged. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Jump, jump, jump. Let's all jump. Jump, jump, jump. Make your muscle pump. Punch, punch, punch. Let's all punch. Punch, punch, punch. Have a hearty munch. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes.